Hello, Pattaya!
ขอเชิญชวนผู้ปกครองนักเรียนศิษย์เก่า Assumption Sriracha และบุคคลทั่วไปร่วมการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศล
ACS Family Bowling 2025 ระหว่างวันที่ 6-7 กันยายน 2568 ณ SF Strike Bowl เซ็นทรัลพัทยา
โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขัน
1. เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า ชุมชน และโรงเรียนในเครือ มูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียล 2. เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งเข้ากองทุนสวัสดิการครู กองทุนบำเหน็จบำนาญครู กองทุนสวัสดิการครูอาวุโส และเกษียณอายุ และกองทุนเงินชดเชยพนักงานเกษียณ 3. เพื่อส่งเสริมสุขภาพกายและจิต พร้อมทั้งสร้างเจตคติที่ดีต่อการออกกำลังกาย และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ค่าสมัครทีมประเภทนักเรียน ทีมละ 3,500 บาท ประเภททีมทั่วไปและประเภทครอบครัว ทีมละ 4,000 บาท และประเภททีมกิตติมศักดิ์ทีมละ 10,000 บาท
สมัครได้แล้ววันนี้ ฟรี เครื่องดื่ม refill อาหารว่างป๊อปคอร์นระหว่างการแข่งขัน โปรโมชั่นจ่ายเพิ่มทีมละ 500 บาท ได้รับตั๋วหนัง SF 3 ใบ มูลค่าใบละ 200 บาท ดูได้ทุกสาขาภายใน 30 พฤศจิกายน 2568 จ่ายเพิ่มทีมละ 1,000 บาท บริการรถรับส่งโรงเรียนเซ็นทรัลพัทยา
หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ครูและบุคลากรโรงเรียน Assumption Sriracha หรือฝ่ายกิจกรรม โทร 094-558-3028 แล้วพบกัน